สวัสดีค่ะ พบกับโรซี่และทิปในรายการ News Beeps เอ่อทิปเอาทิปอยู่อยู่ไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่มาทันรายการพอดีเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาอยู่เหรอ โอ้ เออเอ่อสายนิดหน่อย
สวัสดีครับทุกคนครับทิปครับ
อืม
ไปตลาดมา
อืม อ๋อ
อ่า
แล้วคำว่าตลาดภาษาอังกฤษคือ market แล้วทิปไปตลาดนัดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ
โอ้ยจริงๆไปเยอะมากครับ ไม่ใช่แค่ตลาดนัดเสาร์อาทิตย์นะ ตลาดนัดเสาร์อาทิตย์นี่ก็เรียกว่า weekend market
ถูกต้องค่ะใช่
อ่า มีนี่ด้วย night market ตลาดนัดกลางคืน
ใช่
อ่ามี second hand market ตลาดของมือสองนั่นเอง
ใช่
มี local market ตลาดแถวบ้าน ตลาดนัดท้องถิ่นเลยพวกนี้
ถูกต้องค่ะแต่จริงๆแล้วโรซี่ชอบไปตลาดน้ำ
อ่า water market
ไม่ใช่เทปเราไม่ได้ใช้คำว่า water market แต่เราต้องใช้คำว่า floating market คำว่า float แปลว่าลอย
อ่า คือมันลอยน้ำอยู่
ใช่ค่ะ
ตลาดมันลอยน้ำอยู่ คือมันอยู่บนเรือไง
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมแล้วเรือมันลอยน้ำ
ใช่โรซี่ชอบไปมาก
แต่ผมมีตลาดหนึ่งครับ พูดถึงตลาดเนี่ยนึกถึงตลาดนี้เลย
อืม อืม
คือตลาดน้อย
อ๋อเป็นตลาดน้อยเล็กๆน้อยๆมองไม่เห็นมันเล็กเกินไป
ไม่ใช่ อันนั้นมัน little market เพราะอันนั้นเล็กเข้าไปแล้ว อันนั้นไม่ใช่ตลาดแล้ว อันนี้ ตลาดน้อย
<laughs> อืม
ไม่ใช่ little market แต่ว่าเป็นทับศัพท์เลยครับว่าเป็นตลาดน้อย
โอเค อืม
อ่า แล้วซึ่งข่าวในวันนี้ที่จะมาพูดเนี่ย ก็เกี่ยวกับตลาดน้อยด้วยครับ
อู้
ตลาดน้อย Bangkok's Hidden Chinatown ตลาดน้อย Chinatown ที่ซ่อนอยู่ในกรุงเทพนั่นเอง
โอ
จะเรียกว่าซ่อนก็
้
เพราะว่า Chinatown ในกรุงเทพเนี่ยคือเยาวราช
อืม
แต่จะมีอีก Chinatown เล็กๆ อันหนึงที่คนไม่ค่อยรู้จัก
ใช่
คือตลาดน้อยนั่นเอง
อ๋อ เพิ่งรู้ค่ะ
อ่า ต้องลองไปเที่ยวดูแล้วนะครับ
โอเค
อ่าลองดูประโยคหน่อยครับ
ได้ ประโยคนี้น่าสนใจค่ะ Whenever people talk about Chinatown in Bangkok, usually they will be referring to Yaowarat neighborhood. Today, however, Walker Tiff is going to take you to Bangkok's other Chinatown, which is hidden in plain sight. This simply yet very culturally Chinese community is known as Talat Noi.
เมื่อใดก็ตามที่คนพูดถึง Chinatown ในกรุงเทพเนี่ยนะครับ
อืม
คนก็มักจะไปนึกถึงย่านเยาวราชนะครับ แต่ไงก็ตามครับวันนี้รายการ Walk a Tiff จะพาคุณไปยัง Chinatown อีกแห่งของกรุงเทพ ซึ่งซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบๆนะครับผม ชุมชนชาวจีนเป็นชุมชนที่เรียบง่าย แต่ก็มีวัฒนธรรมที่หลากหลายแห่งนี้เนี่ยครับผมเรียกว่า Talat Noi นั่นเองเอาลองดูหน่อยครับว่ามีคำไหนจากประโยคนี้ที่สนใจมาพูดคุยวันนี้ไหมฮะ
อ๋อ จริงๆแล้วจากประโยคนี้โรซี่อยากจะพูดถึงสองคำ
สองคำ
ใช่ค่ะ เรามีคำว่า whenever และ however ขอเริ่มด้วยคำว่า whenever คำว่า whenever ก็แปลว่าเมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ อันนี้เป็นสำเนียงอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เมื่อไหร่ก็ได้นะไม่เป็นไรเพราะคุณโรซี่พูดก็ชัดอยู่แล้วอ่าและอีกคำหนึ่ง
<laughs> เมื่อไหร่ก็ได้ ใช่ได้ได้แล้ว
however
โรซี่ขอยกตัวอย่างก่อนได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับได้ได้ทีละคำทีละคำ
<laughs> You can borrow my car whenever.
คุณสามารถมายืมรถฉันเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ Or whenever you like ก็ได้
โอ้โห
You can borrow my car whenever you like.
อ่า เอ่อที่คุณต้องการเลยอยากจะมายืมรถเมื่อไหร่ก็ได้เลย
ใช่
โอ้ต้องเป็นคนต้องเป็นคนมีน้ำใจขนาดไหนกันครับเนี่ย
ใช่ก็โรซี่ใจดีจริงๆ
โอ้งั้นเอาละ
ใช่ มีน้ำใจ
งั้นขอยืมรถโรซี่หน่อยนะครับขอยืมสักประมาณห้าปี
ห้าปี <laughs> โอเค แล้วต่อไปโรซี่อยากจะพูดถึงคำว่า however ซึ่งคำว่า however ก็แปลว่า อย่างไรก็ตาม หรือไม่ว่าจะขนาดไหนก็ตาม
อืม
ซึ่งในคราวนี้เรามีประโยคว่า Today, however, Walkative is going to take you to Bangkok's other Chinatown.
อย่างไรก็ตามวันนี้เนี่ย
อืม
รายการ Walk a Tiff จะพาคุณไปเที่ยวที่ Chinatown อีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพนั่นเอง
อืม
อ่างั้นก็แปลว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ที่เรียกว่ามีคำว่า
อืม
ever อยู่ข้างหลัง
ใช่ งั้นเราจะเริ่มด้วยคำว่า whoever
อ่า
คำว่า whoever ก็แปลว่า ใครก็ได้ ทำไมโรซี่พูดคำว่าได้วันนี้ไม่ได้
<laughs> อ้าวนี่ไงได้แล้วเขาพูดไม่ได้ก็ได้เลย
<laughs> ใช้คำว่าใครก็ตามดีกว่า
อ่าโอเค ยกตัวอย่างประโยคหน่อยครับคุณโรซี่
Whoever leaves the last should turn off the light.
ใครก็ตามที่เป็นคนออกจากห้องนี้คนสุดท้ายเนี่ยต้องปิดไฟด้วยนะ
ใช่ อย่าลืม
ครับผม
ต่อไปเรามีคำว่า whatever คำว่า whatever ก็แปลว่าอะไรก็ตาม อะไรก็ได้
เอ้ยรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
ได้อันนี้ได้แล้ว Yes, practice makes perfect.
What whatever เนี่ยก็คือจะเห็นใช้บ่อยเยอะมากเลยนะคำนี้
ใช่ค่ะ
แบบเวลา what do you want to eat whatever
Whatever, exactly.
อ่าอยากกินอะไรอะไรก็ได้
ใช่ อะไรก็ได้
ผัดไทยไหมอ๋อ
ผัดไทยไม่เอา
ข้าวหมกไก่
ไม่เอาค่ะ
อ๋อสเต็กเนื้อ
โรซี่กินมัง
แล้วอยากกินอะไรครับ
อะไรก็ได้
มันเป็นอย่างนี้แหละครับผม
<laughs> อันนี้ก็เป็นนิสัยของผู้หญิงแน่นอน
ยกตัวอย่างประโยคหน่อยดีกว่าครับผม
Okay, whatever you do, don't forget your dad's birthday.
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตาม คุณอย่าลืมวันเกิดของพ่อคุณล่ะ
ใช่
อ่า
อย่าลืม
ไม่เคยลืมครับอ่า
<laughs> ต่อไปเรามีคำว่า whichever คำว่า whichever แปลว่าอันไหนก็ได้ อันไหนก็ตาม
อ่าก็เหมือนให้เลือก
ถูกต้อง
ยกตัวอย่างประโยคหน่อยครับคุณโรซี่
Whichever day you come, I'll be pleased to see you.
ไม่ว่าคุณจะมาวันไหนเนี่ย
อืม
ฉันก็ยินดีที่จะได้พบคุณ
ใช่
อ๋อ
เชิญเลยค่ะ ต่อไปเรามีคำว่า wherever คำว่า wherever ก็แปลว่าที่ไหนก็ได้ ที่ไหนก็ตาม
อ่า
wherever
ยกตัวอย่างประโยคครับคุณโรซี่
อย่างเช่น she always accompanies her husband wherever he goes.
เธอเนี่ยมักจะแบบติดตามสามีเธอไปตลอดเลยไม่ว่าสามีเธอจะไปที่ไหนก็ตามนะครับผม
อืม
แล้วโรซี่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ไม่ขึ้นอยู่กับว่าสามีไปไหน
อ่าคือ
ถ้าไปตลาดอาจจะไม่ได้ไป
แล้วกลับไปเที่ยวอย่างเงี้ย
<laughs> แต่ว่าถ้าไปแบบเกาะสมุยเราสิไปเลย
อ๋อแบบสามีบอกอยากไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอยากไปคนเดียวพักผ่อนคนเดียวได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
โอเคครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเลยนะครับพวกคำพวก what where when why how which พวกนี้ครับมาใส่ ever ข้างหลังเนี่ย
อืม
ก็จะมีคำว่าก็ตามเข้าไปด้วยดูแล้วไปใช้ให้ถูกนะครับผม
อืม
ช่วงต่อไปครับไปเรียนรู้เรื่องราวรอบโลกกับ Nat ในช่วง Nat Around the World ครับ
Net around the world.
Let's go
Woo!
Hey guys, it's Nat here. ช่วงซัมเมอร์แบบนี้แต่ว่าโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอยู่หลายๆคนก็อดไปเที่ยวทะเลกันใช่ไหมคะ แต่ในเมื่อเรารู้สึกว่าอยากจะคลายร้อนเราไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำหรือว่าไปเที่ยวสวนน้ำไม่ได้หรอ ก็ไม่ได้เนี่ยสิ เพราะว่ามาตรการมันออกมาแล้วใช่ไหมคะว่าห้ามใช้สระว่ายน้ำค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ แต่ช้าก่อนค่ะ มันมีผลงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะที่บอกได้ค่ะว่าสระว่ายน้ำเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า เสมอไปค่ะ ทีมวิจัยของ Imperial College London ก็ได้ทดสอบด้วยการนำเชื้อไวรัสลงไปในสระว่ายน้ำแบบปิดค่ะ เพื่อที่จะทดลองกับค่าคลอรีนหลายระดับด้วยกัน ซึ่งก็พบว่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่สามารถแพร่ได้ในระดับที่ตามมาตรฐานของสระว่ายน้ำทั่วไปค่ะ คือถ้าคลอรีนในน้ำตามมาตรฐานของสระว่ายน้ำทั่วไป สามารถลดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ถึง หนึ่งพัน เท่าเลยทีเดียว ภายในระยะเวลาเพียง สามสิบ วินาทีค่ะ คือฟังดูแล้วสระว่ายน้ำก็ไม่ได้เป็นตัวแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า เสมอไปค่ะ แต่ถ้าถามพี่แนทนะคะ พี่แนทไม่แนะนำค่ะ อยู่บ้านแล้วเปิดแอร์เย็นๆ น่าจะง่ายกว่าค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วสำหรับวันนี้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงตลาดกันนะเฮ้ยอย่างนี้ไหมไปเที่ยวนี่กันตลาดนัดรถไฟ
อืม
ไปไหม
แล้วจะมองของเห็นเหรอ
ทำไมจะมองไม่เห็นนะก็
ก็ตลาดรถไฟ แสดงว่าสว่างไม่พอใช่ไหม
อ๋อมันรถไฟรถไฟให้ตลาดมืดตลาดรถไฟอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่า
เล่นอย่างนี้ใช่ไหม
ก็รถไฟ
อ๋อ